ทุกคนอยู่ต้องเป็นร้อย ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุด เร็วๆทุกคน กำลังใจ ลูกนี้สวยสุดนะคะขอบคุณค่ะ You are very good, thank you. บางกาขอบคุณนะคะ เนี่ยมีแต่บางกาก็ให้อยู่คนเดียวเลยอะ บอกว่าให้เรายืนคุย อยากไปออกกำลังกายด้วยครับ จังเลย ขอบคุณค่ะ อุ้ยน่ารักมาก บังกาคือ the best ส่งพวงมาลัยมาให้นิชา <laughs> ไอจีมีแล้วนะคะนิชาปักไว้แล้วนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไอจีจะไม่ค่อยลงอะไรแล้วค่ะจะเข้ามาอยู่ที่นี่แล้ว น่ารักมาก อุ้ย I can't go anymore. Why? บางกาขอบคุณนะคะ เพิ่งเข้ามาวันนี้เหรอคะ ใช่ไหมเดี๋ยวนิชาจะไปฟอกลับ ขอบคุณนะคะ นิชาเพิ่งมาไลฟ์เอง วันที่สามแล้ว เพื่อนผ่านมาแล้ว เพิ่งผ่านมาเห็น อย่าไปนะคะ อยู่กับแม่วัวก่อน แม่วัว อืมอยู่กับแม่วัวก่อน มีแต่น่องใหญ่ๆชอบแบบนี้ ฟอกลับไปแล้วนะคะ บางกักขอบคุณนะคะ ที่มีอะไร กินน้ำจนจะอิ่มแล้วทุกคน เชียร์เชียร์ หรือเปล่า ทุกคนอะไรอะ เบ่งกล้ามให้ดูด้วย มาแล้วขอบคุณค่ะ หมุนให้ดูตามที่สัญญา360กดใจให้ก่อน วันนี้เหรอคะวันนี้เล่นขาค่ะ อยากก็เยอะพี่อะ หรือว่าเห็นนม ตายเลยครับอยาก อ๋อ เอาตรงนี้ออกนะคะ ปั้นเองกับมือค่ะ ก้น อืม ไม่ใส่กางเกงในอีก ใส่ทำไมคะ หยอกหยอกหยอก อืม ขอดึงก่อน